เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีที่ผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะผม อยู่กับผม Teelek ในเกม LINE Rangers กันอีกเช่นเคยนะผม ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มนั่นเอง วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาเพิ่มโอกาสกันนะผม เข้ามาเป็นตารางล็อกอินประจำเดือนเมษายนก็ มีแจกตัวเซรี่นั่นเอง นะครับผม เก็บสะสมกันได้นะ มา เดี๋ยวดูกันครับว่า จะเพิ่มโอกาสหรือเปล่า มาแล้วครับ ตัวเพิ่มโอกาสนะ ก็จะมีอดัมกับโพไซดอนนั่นเองครับผม เดี๋ยวผมจะสุ่ม 30 ตัวนะครับ ถ้าเกิด ใน 30 ตัวนี้ได้เมื่อไหร่ก็จะหยุดสุ่มวันนั้นนะครับผม
Okay.
เพราะว่าเดือนนี้ ตัว ยังไม่ค่อยเก่งมาก ต้องรอดูอีกทีนะครับ ถ้าเกิด skill แม่นหรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะกลับมาสุ่มได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ดูจากสภาพแล้วสุ่ม 30 ตัวไปก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ ครั้งแรกหรือกดหรือเพิ่มเลยนะ โอเค มาดูกันครับจะได้ตัวอะไร ตัวอะไร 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 เป็น CEO นั่นเอง สุดยอดมากนะครับ สุ่มได้ CEO 10 ตัวไปแล้วนะ เป็นไง พิโก้ 10 ตัวแรกก็คืออะไรเลยนะ เลื่อนเพิ่มโอกาส ตัวละเปอร์เซ็นต์เป็น 2% นะครับ โอกาสน้อยมากเลยนะ แต่เราก็ มาจัดสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ชอบการ์ตูนเรื่องนี้เหมือนกันนะ ก็ดูจนจบแล้วอะ มาดูครับจะออกเปล่า เป็น โพนี่ปืนสลุดนั่นเอง แต่ก่อนก็เป็นตัวที่ผมชอบมาก มันสวยดีนะ ตอนนี้ก็ไปเล่นสเตจวิ่งได้ บัฟเร็ว บัฟเคลื่อนที่ 20 ตัวนะครับ จะได้แล้วหรือเปล่า ยืนหลังต้นไม้ ตอนนี้ผมไม่รู้สึกว่าจะได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นโพไซดอนดู กดยกเลิกให้ด้วย สัก2ทีแล้วกดโอเค จะเป็นตัวอะไรกัน จะมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า ไซมอนนะครับ นักบูไซมอน ครั้งสุดท้ายแล้วนะ มาดูกันได้หรือเปล่า โอเค โอเค ปึ๊บ ตัวอะไรเอ่ย อ๋อ เป็น บาโมจิ ตัวนี้ก็เป็นตัวสลับตำแหน่งที่ไม่เก่งมากนะ สำหรับโคโบนี้ก็สุ่มเท่านี้แล้วกัน ไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะผม ตัวพวกนี้ก็จะย่อยทิ้งให้หมดเลย นั่นเอง เอาเป็นว่าใคร คิดว่า ตัวในตู้นี้น่าสุ่มก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะผมสำหรับผมก็ <laughs> เท่านี้แหละ จริงๆ คงไม่ตามหามากกว่านี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกัน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผม บ๊ายบาย